อยากสำเร็จแบบทางลัดไหมคะ คนรู้ไหมคะว่าความลับของคนที่เขาประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดเนี่ยเขาทำกันยังไง เขามี mindset และจิตใต้สำนึกที่ดี เราต้อง train ตัวเองเป็นคนแบบนั้นมาตั้งแต่เด็ก มันเหมือนกับว่าถ้าคนที่ train ตัวเองเป็นคนที่คิดลบมาตั้งแต่เกิดอะทีเนี้ยจิตใต้สำนึกของเขาอะก็จะเชื่อไปแล้วว่าเขาเป็นคนคิดลบ หรือใครที่ชอบบอกตัวเองว่าฉันทำไม่ได้หรอก สิ่งนี้มันยากไปสำหรับฉัน จิตใต้สำนึกก็เรียนรู้แล้วว่าเขาเป็นคนที่ทำอะไรก็ยากก็ไม่สำเร็จ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เขาไม่สำเร็จสักที และทุกคนรู้ไหมคะว่าแค่คุณเปลี่ยนจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ คุณจะสำเร็จได้ง่ายมากๆ เพราะจิตใต้สำนึกของคุณมีผลกับชีวิตของคุณถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นต่อให้คุณขยันมากแค่ไหน แต่ถ้าจิตใต้สำนึกของคุณมันไม่เชื่อค่ะ มันก็จะเป็นแบบนั้น คุณแค่ต้องเปลี่ยนจิตใต้สำนึกของตัวเองให้เป็นคนที่มั่งคั่ง โปรแกรมจิตใต้สำนึกของตัวเองสมัย และสำหรับใครที่อยากโปรแกรมจิตใต้สำนึกของตัวเองสมัยนะคะ KruEllie นะคะ ก็มีสมาธิสั่งจิต เปิดรับพลังงานแห่งจักรวาล ครบรอบด้าน ดึงดูดรักแท้ เปิดรับความมั่งคั่ง ทวีคูณความสำเร็จ ลดน้ำหนัก สุขภาพดี ทวีความสุข ขจัดความคิดลบ ถ้าใครที่ยังเป็นคนที่ชอบคิดลบ หรือ train ตัวเองเป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จยากๆอยู่ คุณแค่ต้องเปลี่ยนจิตใต้สำนึกของตัวเอง